สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมานำเสนอราคาแก้วแท้ในร้าน Starbucks ไทย มาเริ่มกันที่แก้ว To Go สิบหก ออนซ์ครับ แก้วใบนี้เป็นสเตนเลสทั้งใบ ฝาเป็นพลาสติก รุ่นนี้พิเศษมีตัวปิดช่องเสียบหลอด แบบที่สอง เป็นสเตนเลสฝาพลาสติกครับ ปิดแน่นมาก ก้นแก้วเป็นยาง ทรงจะคล้ายกับใบที่สามครับแต่เมื่อเทียบกันดูแล้วฝา ฝาและช่องเสียบหลอดจะต่างกัน ได้ความจุเท่ากัน สิบหก ออนซ์ครับ ตอนนี้ก้นแก้วก็เป็นยางเหมือนกัน พกสะดวกฝาปิดแน่นมากครับแบบที่สี่ โคคัพ สเตนเลส รุ่นนี้เป็นฝาสเตนเลสครับ มีหลอดเป็นพลาสติก ก้นแก้วเป็นโลหะ แบบต่อไปทรงทอย สิบสอง ออนซ์ครับ ฝามีช่องสำหรับจิบดื่มครับ ราคาทรง To Go สิบหก ออนซ์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใบต่อไปครับ สเตนเลส สิบหก ออนซ์ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ stanley สิบหก ออนซ์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ โกคัพ สิบหก ออนซ์มีหลอด ราคาอยู่ที่ หนึ่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ทรงทอย สิบสอง ออนซ์ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ อืม รุ่นนี้ป้ายเขียนผิดนะ เขียนว่า สิบหก ออนซ์ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ